ความลับสู่ความสำเร็จ คุณค่าของเวลา เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคน จะต้องเห็นคุณค่าของเวลา การสูญเสียเวลาเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คนเราไม่อาจซื้อเวลานาทีสุดท้ายของชีวิตให้ยืนยาวขึ้นได้ หรือไม่อาจซื้อเวลาให้ยาวนานกว่าวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่สามารถร่นเวลาได้ เช่น หาที่พักใกล้ที่ทำงาน ออกเดินทางในช่วงเวลาที่รถไม่ติด แม้แต่การอาบน้ำให้เร็วกว่าคนอื่น สัก ห้า นาที ห้า นาทีนั้นก็คือเวลาที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคนอื่นนั่นเอง เมื่อรู้สึกว่าสิ่งใดมาดึงเวลาอันมีค่ามากเกินไป จงวิเคราะห์วิธีลดการใช้เวลา เช่น การเล่นอินเทอร์เน็ต การตอบอีเมล เล่นเกมคอมพิวเตอร์ ดูโทรทัศน์ พยายามจัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ แม้แต่บางสิ่งที่ต้องใช้เงินซื้อ เช่น การชมภาพยนตร์ ถ้าดูไปสักครึ่งเรื่อง แล้วรู้สึกว่าไร้สาระเสียจริงๆ อย่ากลัวที่จะเดินออกก่อนภาพยนตร์จบ เอาเวลาที่เหลืออยู่อีกเกือบชั่วโมงไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์จะดีกว่า บางคนเสียดายเงินค่าตั๋ว โดยหารู้ไม่ว่าการทนดูเรื่องไร้สาระจนจบนั้นจะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา แต่แก แต่การยอมเสียเงินแล้วเก็บเวลาไว้เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดกว่า คุณค่าในที่นี้ไม่ใช่การตีเป็นมูลค่าเงินเพียงอย่างเดียว การเล่นกับลูกหนึ่งชั่วโมงก็มีคุณค่ามหาศาล จนเทียบเป็นตัวเงินไม่ได้ ความรู้สึกดีๆ จะจดบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกของลูกตลอดไป หนังสือบางเล่ม ซีดีเพลงบางแผ่น ไม่มีค่าสมควรแก่การเสียเวลา หากซื้อมาแล้ว เพิ่งรู้ว่าตัดสินใจผิด คิดว่าต้องทนอ่านให้จบเล่ม หรือฟังให้หมดแผ่น จะได้คุ้มกับเงินที่จ่ายไป เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนัก แม้แต่รางวัลบางอย่างที่ต้องใช้เวลาในการสะสม เช่น สะสมแต้ม สะสมยอดชำระ สะสมไมล์ สิ่งเหล่านี้ทำให้จิตใจหมกมุ่นอยู่กับเรื่องไม่สมควร แม้คุณจะทำแต้มจนได้ของรางวัล สามพัน บาท แต่เวลาและพลังงานที่สูญเสียไปกับการคิดมีค่ามากกว่านั้น เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นที่สำคัญดีกว่า นอกจากว่าคุณจะยกหน้าที่นี้ให้คนอื่นไป เช่น ให้ลูกให้หลานคิดแทน ผู้บริหารบางคนยกหน้าที่ให้เลขานุการ คอยคิดคำนวณรางวัลจากการสะสมไมล์หรือส่วนลดบางอย่าง ถ้าคิดคำนวณแล้ว การจ้างคนเพิ่มอีกหนึ่งคน ให้ทำงานแทนตนเอง แล้วผลตอบแทนที่ได้จากงานนั้น มีมูลค่ามากกว่าค่าจ้าง ถือว่าคุ้มคุ้มค่า และเป็นการสร้างงานเพิ่มให้คนอื่นๆอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย แต่พึงระลึกไว้เสมอว่า ของฟรีไม่มีในโลก ตราบใดที่เจ้าของธุรกิจยังไม่บรรลุสูง สูงกว่าชั้นโสดาบัน สิ่งที่เขาให้เป็นรางวัลย่อมต้องการผลตอบแทน คุณอาจจะต้องซื้อของเพิ่มขึ้น หรือพยายามบินเพื่อให้ได้ไมล์สะสมเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพื่อจะให้ถึงจุดที่ได้รางวัล หากเป็นเช่นนี้ ตัวคุณก็ไม่ต่างจากหนูตะเภาที่พยายามวิ่งให้ถึงจุดหมายเพื่อกินถั่ว สองสาม เม็ดเป็นรางวัล การซื้อสินค้าที่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วในปริมาณที่มากขึ้น จะได้ราคาที่ลดลง ทั้งรา- ทั้งเวลาที่ใช้ในการซื้อสินค้าก็จะลดลงด้วย หากต้องเดินหรือขับรถไป หน้าปากซอยเพื่อซื้อแชมพูสระผมขวดใหม่ ทุกเดือน นอกจากจะซื้อให้ได้ราคาแพงกว่าซื้อส่ง เวลาที่เสียไปเทียบเป็นมูลค่าแล้วมากกว่าค่าแชมพูสระผมเสียอีก ดังนั้นถ้าสินค้านั้นไม่มีวันหมดอายุ หรืออีกนานกว่าจะหมดอายุ และเป็นสินค้าที่ต้องใช้ประจำ การซื้อแบบราคาส่งจะถูกกว่ามาก แน่นอนว่าคุณต้องซื้อในปริมาณมากพอที่จะเรียกว่าขายส่ง เช่นที่ละหนึ่งโหล หรือหนึ่งกล่อง ซื้อคุ้ม ซื้อคุ้มค่าแน่นอน แต่คุ้มค่าแน่นอน แม้การซื้อของที่จตุจักร เยาวราช หรือเจริญกรุง ถ้าซื้อในปริมาณมาก แล้วบอกว่าขอราคาส่ง คุณจะได้ราคาที่ถูกกว่าปกติประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษาทางการเรียกว่ามีอำนาจการต่อรองเพิ่มขึ้น ถ้าคุณซื้อของหนึ่งชิ้น แล้วผู้ขายกำไรห้าบาท หรือซื้อของสิบชิ้น แล้วต่อรองให้เขาลดเหลือกำไรชิ้นละสองบาท ถ้าเขาไม่ยอมขายจะสูญเสียโอกาสได้กำไรไปถึงยี่สิบบาท เชื่อได้ว่าไม่มีพ่อค้าคนไหนอดใจได้ และถ้าคุณเป็นนักต่อรอง นักเจรจาตัวยง การจะให้เขาลดกำไร เหลือเหลือชิ้นละหนึ่งบาท คนขายก็ยังได้กำไรตั้งสิบบาท เป็นสองเท่าของการซื้อสินค้าเพียงหนึ่งชิ้น โดยที่ใช้พลังงานในการปิดการขายเท่ากัน พ่อค้าที่ฉลาดจะรีบเก็บลูกค้ารายใหญ่ไว้ มีการสำรวจพบว่าผู้ประสบความสำเร็จทางการเงิน ส่วนใหญ่จะวางแผนการซื้อของล่วงหน้าไว้ในแต่ละเดือน การเลือกห้างที่ราคายุติธรรมที่สุดในช่วงเวลานั้น จะไม่ซื้อสินค้ายิบย่อย จากปากซอย จากร้านของชำหน้าปากซอย คนที่ซื้อชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากร้านของชำกลับปรากฏว่าเป็นผู้มีรายได้น้อย และทั้งที่รายได้น้อย แต่ต้องซื้อแพงกว่าคนที่รายได้มาก นี่คือการเสียเปรียบของคนจน การวางแผนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการบริหารเวลา ทุกวันก่อนนอนควรวางแผนการใช้เวลาในวันรุ่งขึ้นไว้เสมอ คนเรามักจะวางแผนการใช้เงิน แต่ไม่ค่อยวางแผนการใช้เวลา ทั้งๆที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน งานบางอย่างไม่จำเป็นต้องทำเอง เช่น การเอารถไปล้าง ส่งพัสดุไปรษณีย์ ชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ไปธนาคาร ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ถ้าสามารถใช้คนอื่นไปแทนได้ เป็นสิ่งที่ควรทำ ผู้ที่รู้คุณค่าของเวลาจะไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งเป็นการหวังจะใช้เวลาในอนาคต ซึ่งไม่ต่างอะไรไปกับการนำเงินในอนาคตมาใช้ล่วงหน้า ผู้ที่ขาดวินัยทางการเงิน ชอบเอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนฉันใด ผู้ที่ขาดวินัยทางการเงิน ก็จะเอาเวลาในอนาคตมาใช้ก่อนฉันนั้น การพักผ่อน การรู้คุณค่าของเวลาไม่ได้หมายความว่าให้ทำแต่งาน การพักผ่อนหย่อนใจ การออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้เวลาอย่างคุ้มค่า แต่ถ้าไม่รู้จักบริหารเวลาให้สามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วจะเหลือเวลาสำหรับการท่องเที่ยว ออกกำลังกาย หรือพักผ่อนได้อย่างไร การพักผ่อนก็คือการใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ชีวิตของคนเราไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าความสุข การทำงานหนักก็เพื่อหารายได้มาใช้ในการพักผ่อน บางคนคิดว่าทำงานเพื่อเงินไปก่อน แล้วค่อยให้เงินทำงานแทนตอนบั้นปลายของชีวิต พอถึงเวลานั้นจริงๆ กลับพบว่าเงินไม่สามารถซื้อความสุขได้ เช่น การดูภาพยนตร์สักเรื่องตอนอายุ สามสิบ การดูภาพกับการดูภาพยนตร์สักเรื่อง เดียวกันตอนอายุ ห้าสิบ อรรถรสของความสุขในการชมต่างกันมาก ไม่เฉพาะดูภาพยนตร์ การท่องเที่ยว การเล่นหรือชมกีฬา การกินอาหารนอกบ้าน ก็ต่างกัน แม้จะใช้เงินที่สูงกว่าในบั้นปลาย เช่น จองตั๋วดูกีฬา ขั้นแพงที่สุดในวัยชรา ความสนุกอาจจะน้อยกว่าการดูในชั้นที่ราคาถูกสุดของวัยหนุ่มสาว หลายคนอาจเคยประทับใจรสชาติของการไปเที่ยวภูกระดึงสมัยที่อยู่มหาวิทยาลัย หรือเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ ซึ่งใช้เงินไปเพียงไม่กี่ร้อยบาท นอนเต็นท์ กินอาหารกินอาหารง่ายๆ แต่เมื่อไปถึงไปอีกครั้งภายหลัง อย่างราชา มีบ้านพักอย่างดี กลับไม่สนุกเท่าที่ควร การพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวัย ในช่วงแต่ละวัยให้ความรู้สึกต่างกัน ไม่เฉพาะกับตัวเอง แต่กับคนที่ร่วมกิจกรรมนั้นด้วย เช่น พ่อแม่ที่เล่นกับลูกวัยแปดขวบ กับการเล่นเมื่อลูกอายุ สิบห้า ย่อมสร้างความประทับใจให้ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกลูกได้ต่างกัน นอกจากนั้น การไม่รู้จักใช้เงินจะทำให้ดูเป็นคนตระหนี่จนคนรอบข้าง เพื่อนฝูง ลูกหลานไม่รู้สึกผูกพัน ต้องยอมรับว่า เงินแม้เงินจะซื้อความรักไม่ได้ แต่เงินก็สร้างความรู้สึกดีๆ ให้แก่คนอื่นได้ การให้เงินแก่ลูกหลานเล็กๆน้อยๆในบางโอกาส ช่วยออกทุนการศึกษาให้เด็กยากจน หรือเห็นเพื่อนตกระกำลำบาก ก็ช่วยบริจาคเงินเท่าที่ทำได้ กรณีเช่นนี้ก็เป็นการให้เงินทำงานแทนเช่นกัน แต่ผลงานในนามธรรมไม่ใช่รูปธรรม ปกติเราจะคิดว่าให้เงินไปแล้วต้องได้สิ่งที่เป็นรูปธรรมกลับมา ความจริงแล้ว นามธรรม เช่น ความซึ้งใจ ความรัก ความผูกพัน ความกตัญญู มีค่ามากกว่าสิ่งของ หรือผลงานที่เป็นรูปธรรมมากมายนัก คิดเชิงบวก หลายคนที่มีเงินเก็บ มักจะกันเงินไว้ส่วนหนึ่ง แล้วเรียกเงินนั้นว่าเงินฉุกเฉิน และปรากฏว่าภายหลังจากนั้นไม่นาน เหตุฉุกเฉินที่ทำให้ต้องใช้เงินก้อนนั้นก็เกิดขึ้นจริงๆ ความคิดมีแรงดึงดูด ดังนั้นแทนที่จะเรียกว่าเงินฉุกเฉิน ให้เรียกว่าเงินเพื่อความมั่นคง เงินเพื่อความมั่นคงของชีวิตแทน แล้วเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป สมัยก่อน ธนาธนาคารจะเรียกชื่อบัญชีเงินฝากชั่วคราวว่า บัญชีเผื่อเรียก ปรากฏว่าจำนวนเงินคงค้างในบัญชีของลูกค้ามีน้อยมาก เมื่อ แต่เมื่อเรียกเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นบัญชีออมทรัพย์ กลับมียอดเงินฝากสูงขึ้น ทั้งทั้งที่ปัจจัยอื่นเหมือนกัน มีมหาเศรษฐีท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า คนที่ชอบพูดว่าเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง คือคนที่ไม่มีเงิน ซึ่งเป็นคำพูดเชิงกระทบกระเทียบ แต่ก็ซ่อนไว้ซึ่งปรัชญา ถ้าคุณต้องการเงิน คุณต้องคิดว่าเงินก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งของชีวิต นับถือผู้ที่ประสบความสำเร็จทางการเงินที่ได้มาโดยสุจริต ไม่ต้องมองร่ำรวย ไม่ต้องไม่มองคนร่ำรวยในแง่ร้าย อัตราส่วนของคนดีกับไม่ดีระหว่างคนทั่วไปกับคนร่ำรวยไม่ต่างกัน ถ้าคิดอคติว่าคนรวยโกง โลภมาก เห็นแก่ตัว ตระหนี่ถี่เหนียว สิ่งเหล่านี้จะบันทึกเข้าไปในจิตใต้สำนึก และจิตใต้สำนึกจะเข้าใจผิดว่า ความโกง โลภ เห็นแก่ตัว สัมพันธ์กับความรวย และแปลความหมายกลายเป็นว่าคุณไม่ต้องการรวย มันจะไม่สร้างแรงขับ แรงจูงใจ และแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นได้เลย เมื่อมีเงินเก็บมากขึ้น จนเริ่มจะรวย จิตใต้สำนึกจะรู้สึกผิด และดลบันดาลให้จิตสำนึกทางการเงิน ทางการใช้เงินนั้นออกไปหรือทำให้ลงทุนผิดพลาด เพื่อจะได้จมปลักอยู่กับสถานสถานภาพเดิมตลอดไป ยิ่งไปกว่านั้น ขณะเสียชีวิต จิตใต้สำนึกในรูปของภวังคจิต จะแปลงร่างจากจุติจิต เป็นปฏิสนธิจิตในชาติภพใหม่ โดยจะเก็บ โดยจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ด้วย นั่นหมายความว่าจะไม่มีทางได้ไปเกิดในครอบครัวของคนรวย มั่งคั่งประสบความสำเร็จ เพราะปฏิสนธิจิตเก็บข้อมูลไว้ว่าครอบครัวเหล่านั้นล้วนแล้วแต่โกง โลภ ตระหนี่ถี่เหนียว ในทางกลับกัน ถ้าในใจจริงๆก็อยากรวยเหมือนกัน แต่ไปอิจฉาริษยาแล้วบอกว่าที่เขารวยเพราะโกง เพราะโลภ เข้าทำนององุ่นเปรี้ยว มะนาวหวาน เมื่อเสียชีวิตไปแล้ว มีโอกาสได้เกิดใหม่ ก็จะเกิดเป็นคนโลภและขี้โกง โดยหารู้ไหมว่านั่นไม่ใช่คุณสมบัติที่ทำให้คนรวย แต่เพราะอวิชชาที่ฝังในจิตคอยลิขิตชีวิตเป็นให้เป็นไปตามความรู้สึก คนเราทุกคนล้วนมีความรู้สึก รัก โลภ โกรธ หลง นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน เมื่อเที่ยวไปว่าคนโน้นคนนี้ก็เหมือนการไปกระตุ้นความรู้สึกที่ฝังอยู่ในจิตของตัวเองด้วย เงินเก็บ เก็บเงิน เงินเก็บเป็นสิ่งจำเป็น ในเมื่อคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ทำงานเพื่อเงิน การที่จะให้คนอื่นทำงานเพื่อเราจึงต้องมีเงิน ยิ่งในบั้นปลายของชีวิตที่ไม่มีเรี่ยวแรงจะหารายได้อีกต่อไป เงินเก็บจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก โลกแบบอุดมคติไม่มีจริง ครั้งหนึ่งอุดมการณ์คอมมิวนิสต์เคยบอกว่า รัฐจะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้ในบั้นปลายของชีวิต เพียงแต่ในวัยหนุ่มสาวต้องทำงานให้รัฐทั้งหมด แต่ปรากฏว่าชีวิตของคนชราในประเทศเหล่านั้นกลับทุกข์ทรมาน ยิ่งไปกว่าประเทศทุนนิยมเสียอีก ความคิดที่ว่าจะให้คนเราเหมือนกันทุกคนอยู่ในระดับเดียวกันนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะมนุษย์มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ และกรรมเก่าของแต่ละคนก็แตกก็แตกต่างกัน ทุกคนจึงควรมีเงินเก็บ แต่ปัญหาที่สำคัญคือเราไม่มีเราไม่มีวันรู้เลยว่าจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ อาจจะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือถึง หนึ่งร้อย ปีก็ได้ ทำให้ไม่สามารถคำนวณเงินเก็บที่แน่นอนสำหรับวัยชรา เช่น เหลือเงิน หนึ่งล้านบาทตอนเกษียณอายุ หก สิบ ต้องใช้เดือนละหมื่นกว่าบาทประมาณสิบปีหมดพอดี แล้วใครจะแน่ใจว่าอายุเจ็ดสิบจะเสียชีวิต เกิดอยู่ถึงแปดสิบจะทำอย่างไร เพราะการตกระกำลำบากในช่วงท้ายของชีวิตหรือที่เรียกว่าจบไม่สวย มันจะทำลายความสุขทั้งหมดที่เคยมีมาทันที เช่น ถ้าให้เลือกระหว่างสบายอย่างมหาเศรษฐีตอนวัยเด็กจนถึงอายุห้าสิบ แล้วหลังจากนั้นตกระกำลำบากอย่างแสนสาหัส จนเสียชีวิตเมื่ออายุแปดสิบ กับลำบากอย่างแสนสาหัสตั้งแต่เด็กจนอายุห้าสิบ แล้วสบายอย่างมหาเศรษฐีตั้งแต่อายุห้าสิบถึงแปดสิบ ทุกคนคงจะเลือกอย่างหลังมากกว่า แม้ว่าอย่างแรกจะสบายถึงห้าสิบ ลำบากแค่สามสิบปี แต่การลำบากในช่วงปลายของชีวิตเจ็บปวดกว่ามาก ประกอบกับความสุขที่เคยได้ลิ้มรสก่อนหน้านั้น จะทยอยกลับมากระแทกใจให้เปรียบเทียบเป็นระยะระยะ ยิ่งทุกข์ราวกับตกนรก นอกจากนั้นจิตสุดท้ายก่อนเสียชีวิตที่เต็มไปด้วยทุกขเวทนาจะนำพาให้ไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำลง ตรงกันข้ามกับการลำบาก ห้าสิบ ปีแรก แล้วมาสบายในช่วง สามสิบ ปีหลัง ความลำบากในช่วงแรกของชีวิต ที่ผุดขึ้นมาในใจขณะอยู่ช่วง สามสิบ ปีหลัง กลับจะยิ่งทำให้ชีวิตมีความสุขเพิ่มขึ้น ราวกับนอนอยู่บนสวงสวรรค์ และจะเป็นการจบฉากสุดท้ายของชีวิตอย่างสวยงาม มีความสุขสุดๆ จนลืมความเหนื่อย ความลำบากทั้งหมดที่เคยมีมา ด้วยเหตุนี้ผู้สูงวัยจึงดูคล้ายกับเป็นคนตระหนี่ พยายามเก็บเงินให้มากที่สุด บางคนแอบเก็บโดยไม่ให้ลูกหลานรู้ด้วยซ้ำ จนมีข่าวฮือฮาว่า เตียงนอนเก่าๆที่บริจาคให้วัดสวนแก้ว มีเงินและทองคำซุกอยู่ในซอกหัวเตียงถึงสี่ล้านบาท โดยที่ลูกหลานไม่รู้เรื่องด้วยเลย ผู้สูงวัยต้องการต้องการความมั่นคง จึงมีสุภาษิต จึงมีสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า สิบลูกหลานไม่เท่าเงินใกล้ตัว ความจริงแล้ว ความสุข ความสำเร็จที่แท้จริงในวัยชราคือ ความสุขอันเกิดมาจากนามธรรม ซึ่งเงินซื้อไม่ได้ วัยนี้จะเริ่มเบื่อหน่ายกับความสุขทางกาย กายภาพอย่างรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ไปเที่ยวที่ไหนก็ซ้ำๆ กินอาหารรสชาติก็จืดชืด ความรัก ความอบอุ่น ความห่วงใยของคนในครอบครัว กลับดูจะมีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทอง กล่องความลับ การเงิน ให้เงินทำงาน หนึ่ง การเอาเวลาหรือเงินในอนาคตมาใช้ล่วงหน้าคือ สัญญาณเตือนของความล้มเหลว สอง ถ้าปัจจุบันขณะยังทำได้ไม่ดี อย่าคาดหวังว่าอนาคตจะดี สาม ความโลภ ความหลงคือตัวการสำคัญที่จะทำให้ใช้จ่ายเงินอย่างขาดสติ สี่ จงรู้จักใช้เงินทำงาน ต้องไม่ให้เงินเป็นนายของเรา แต่เราต้องเป็นนายของเงิน ห้า เมื่อทำเวลาหล่นหาย จงเสียดายในระดับเดียวกับการสูญเสียกระเป๋าสตางค์ หก ความไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ เจ็ด การมีเงินเก็บ มีเวลาพักผ่อน คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางการเงิน แปด คนรวยทุกคนต้องมีส่วนบวกอยู่ในตัว พยายามมองที่ส่วนนั้นแล้วดึงเข้ามาสู่ใจ เก้า ความสุขคือเป้าหมายสูงสุดของความสำเร็จทางการเงิน